สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการใช้ S P S S เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูล การวิจัย สไลด์นี้เป็นภาพรวมของการอบรม วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการใช้โปรแกรม ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงการนำไปใช้จริงในการวิเคราะห์ข้อมูลงานวิจัย ไม่ได้เน้นสูตรคณิตศาสตร์มากนัก แต่จะเน้นว่างานวิจัยหนึ่งเรื่องควรเริ่มวิเคราะห์อย่างไร เลือกใช้สถิติแบบไหนถึงจะเหมาะสม และอ่านผลลัพธ์จาก S P S S ให้เข้าใจและเขียนในเรื่องของรายงานได้อย่างถูกต้อง การอบรมนี้ควบคุมตั้งแต่การเตรียมข้อมูล การวิเคราะห์ ไปจนถึงการตีความผล ซึ่งเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากที่สุดภาพรวมของสถิติเพื่อการวิจัย สไลด์นี้จะช่วยให้เห็นถึงภาพรวมของกระบวนการการวิจัยเชิงสถิติทั้งหมด เราเริ่มจากประชากร ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดที่เราสนใจ แต่ในทางปฏิบัติเราไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ครบทุกคน จึงต้องใช้วิธีการสุ่มตัวอย่าง เพื่อได้กลุ่มตัวอย่างเมื่อได้ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างแล้ว เราจะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยสถิติ และใช้ผลที่ได้เพื่ออ้างอิงกลับไปที่ประชากร ในสไลด์นี้ยังแบ่งสถิติออกเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง สถิติเชิงพรรณนา ใช้อธิบายลักษณะของข้อมูล เช่น ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และส่วนที่สองเป็นสถิติกลุ่มอ้างอิงใช้ทดสอบสมมติฐาน เช่น T-test อโนวา หรือ Chi-square เป็นต้น สี่ระดับการวัดที่ต้องเข้าใจก่อนเริ่มการใช้งาน ก่อนที่เราจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูป วิเคราะห์อะไรได้นั้น เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลของเราก่อนข้อมูลในงานวิจัยแบ่งเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ จะมีระดับการวัดหลักๆอยู่สี่ตัวด้วยกัน หนึ่ง นามบัญญัติ สอง เรียงลำดับ สาม อัตภาพ สี่ อัตราส่วน จุดนี้สำคัญมาก เพราะระดับการวัดจะเป็นตัวกำหนดว่า ข้อมูลแบบนี้ใช้สถิติอะไรได้บ้าง ใช้อะไรไม่ได้ หลายคนวิเคราะห์ผิดตั้งแต่ต้น เพราะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูระดับการวัดก่อน วันนี้ขอยกตัวอย่างเรื่องของข้อมูลนักศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน ที่มีการสอบถามเกี่ยวกับรหัสประจำตัว เพศ อายุ ชั้นปี สถานภาพ เมื่อเปิดโปรแกรม เอส พี เอส เอส เราจะเจอหน้าจอหลักของหน้าจออยู่สองส่วนด้วยกัน หนึ่ง Data View และ Variable View ก็คือ ตัวนี้เป็นในเรื่องของการสร้างคู่มือการลงรหัส เพศ เราจะมีอยู่สองตัวเลือกก็คือ เพศชายกับเพศหญิง เพศชายเราจะกำหนดให้เป็นหมายเลขหนึ่ง เพศหญิงก็คือเป็นหมายเลขสอง ชั้นปีที่ศึกษา ปีที่หนึ่งจะแทนด้วยหนึ่ง และปีที่สองจะแทนด้วยเลขสองเป็นต้น สถานภาพการเรียน ภาคปกติจะมีค่าเป็นหนึ่ง ภาคพิเศษจะมีค่าเป็นสอง กรณีที่สามารถเลือกได้หลายคำตอบ จะกำหนดให้หนึ่งก็คือการเลือก สอง โทษทีค่ะ ศูนย์ ก็คือไม่มีการเลือกนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการสร้างคู่มือลงรหัส ก่อนที่เราจะนำข้อมูลเหล่านี้เข้าสู่โปรแกรม เอส พี เอส เอส ต่อไป เริ่มต้นการใช้งาน เอส พี เอส เอส และการตั้งค่าภาษาไทย การใช้งานของโปรแกรมสำเร็จรูป เอส พี เอส เอส จะเห็นได้ว่ามีลักษณะคล้ายกับ Microsoft Excel ดูข้างล่างสุดนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีอยู่สองชีตด้วยกัน ชีตแรกจะเป็นในเรื่องของ Data View Data View นี้เหมาะสำหรับในเรื่องของการป้อนข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ส่วนที่สองเป็น Variable View Variable View เปรียบเสมือนกฎเกณฑ์หรือกติกาที่เราจะต้องกำหนด ยกตัวอย่างเช่น ชื่อ ตัวอธิบาย ค่า ระดับการวัดให้ชัดเจน โดยที่ช่องของ Measure ถ้ากำหนดผิด การรัน SPSS จะไม่ยอมรับให้เราใช้สถิติบางตัว ซึ่งหลายคนมักจะเจอปัญหากับเมนูนี้ ว่าทำไมรันสถิติบางตัวนั้น ผลลัพธ์อาจจะไม่ขึ้น ซึ่งจะต้องให้ความสำคัญ ในเรื่องของการกำหนดชื่อของตัวแปร ในมุมมองของ Variable View ที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือช่อง Name ช่อง Name ก็คือการใส่ชื่อตัวแปรของเราเข้าไป เป็นลำดับนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นในเรื่องของการกำหนดค่า หรือตัวที่เรากำหนดโค้ดเอาไว้นั่นเอง ช่องแรกที่เราจะต้องใส่ยกตัวอย่างเช่น เพศ เพศชายเรากำหนดเป็นโค้ดหนึ่ง เราก็ใส่ในเรื่องของช่อง value เป็นหมายเลขหนึ่ง ช่อง label เราก็ใส่คำว่าเพศชายเข้าไป เราจะทำแบบนี้ทุกตัวเลือกนะคะ จากเมื่อเราป้อนข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกดปุ่มโอเค แต่ว่าในกรณีที่ผู้ตอบแบบสอบถามไม่ได้ตอบเกี่ยวกับเพศนะคะ ช่องของ missing อ่า missing variable นะคะ ตัวนี้อาจจะมีการกำหนดค่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น เก้า หรือ เก้าเก้า เพื่อเป็นตัวแทนสำหรับคนที่ไม่ได้กรอกข้อมูลให้ ในส่วนนี้ถ้าผู้ตอบแบบสอบถามไม่กรอกข้อมูล เราไม่ควรกรอกข้อมูลลงไปเองนะคะ ตัวต่อมานะคะ ช่องที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือช่อง measure ตัวนี้นั่นเอง คือระดับการวัด ระดับการวัดในภาคทฤษฎีนั้นจะมีอยู่ สี่ ระดับนะคะ ทวนอีกครั้งก็คือ หนึ่ง นามบัญญัติ สอง เรียงลำดับ สาม อัตภาพ หรือที่เราเรียกว่าช่วง และตัวสุดท้ายเป็นในเรื่องของอัตราส่วน แต่ในสำหรับของการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนั้นนะคะ จะมีช่องการวัดอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ตัวที่ถูกยุบลงไปก็คือของคำว่า interval นะคะ ที่เป็นในเรื่องของการวัดเป็นระดับช่วงหรืออัตภาพชั้น จะถูกบวกกับในเรื่องของ ratio นะคะ ก็คือช่องอัตราส่วน สองตัวนี้รวมกันจะเป็นช่องที่ชื่อคำว่า scale นั่นเอง สำหรับการป้อนข้อมูลและการแสดงข้อมูลเข้าไปนะคะ ข้อมูลส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เรากรอกข้อมูลนะคะ ถ้าเป็นข้อมูลเชิงตัวเลข เราจะใส่ที่ช่อง Data View แต่ถ้าเป็นการกำหนดชื่อตัวแปร เราจะใส่ช่องในเรื่องของ Variable View นั่นเอง การวิเคราะห์เบื้องต้นนะคะ ด้วยสถิติเชิงพรรณนา ในระดับของการแจกแจงค่าของความถี่นะคะ การเข้าใช้ของคำสั่งนั้นนะคะ ให้เราคลิกไปที่เมนูของคำว่า Analyze นะคะ เข้าไปที่ Descriptive Stat แล้วก็เลือก Frequency จากนั้นนะคะเราก็เลือกตัวแปรที่เราจะทำการวิเคราะห์เข้าไป ส่วนใหญ่จะเป็นการวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของผู้ตอบแบบสอบถาม จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่สถิติตามที่เราต้องการที่เราจะทำการทดสอบนั่นเอง จากนั้นกดปุ่มโอเคนะคะในการรันผล ตัวนี้เป็นในเรื่องของการหาค่าสถิติขั้นพื้นฐานนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะแบ่งออกเป็น สาม สถิติหลักๆที่เรานิยมใช้กันนะคะ คือ หนึ่ง ในเรื่องของแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ก็จะมีเครื่องมือหลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้วิจัยว่าต้องการใช้แบบไหนนะคะ ส่วนที่สองเป็นในเรื่องของการแสดงถึงการกระจายของข้อมูลนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการแจกแจงข้อมูลอีกด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะเราสามารถนะคะที่จะดูในเรื่องของการสร้างกราฟหรือสร้างแผนภูมินะคะ แต่โดยปกติโปรแกรม SPSS นั้นนะคะจะดูได้ประมาณแค่ สาม แผนภูมิหลักๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของตัวแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิที่เป็นลักษณะวงกลม แล้วก็ฮิสโตแกรมนั่นเองตัวต่อมาเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างกลุ่มนะคะ ตัวนี้เราอาจจะใช้ในเรื่องของตัวสถิตินะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ ด้วยค่าเฉลี่ยเข้าช่วยได้นะคะ การเข้าถึงคำสั่งตัวนี้นะคะ อาจจะกดไปที่ Analyze นะคะ Descriptive Stat นะคะ แล้วก็เป็น Cross Tab นั่นเอง Cross Tab ตัวนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการแสดงข้อมูลเป็นแบบตารางไขว้นะคะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบในเรื่องของระดับของค่าเฉลี่ยนั่นเอง ก็ควรเลือกใช้สถิติที่เหมาะสมเพื่อตอบวัตถุประสงค์ของการวิจัยที่เราตั้งไว้นะคะ บทสรุปขั้นตอนของการทำงานและการบันทึกผล นะคะ ก็คือ หนึ่ง จะต้องมีการกำหนดรหัสก่อน นะคะ ตัวที่สอง เป็นการกำหนดชื่อทางด้านตัวแปรนะคะ ตัวที่สามนะคะ ก็คือการใส่ข้อมูลของเรานะคะ จากนั้นกดปุ่มของการวิเคราะห์ในการรันผลตามสถิติที่เราต้องการ ตัวนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอนะคะ การเข้าถึงนะคะ การเข้าใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส ฉบับแบบง่ายนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ